ดู eStatement ผ่านแอป UOB Tomorrow ได้ทุกที่ทุกเวลา ลูกค้าเงินฝากเข้าหน้าหลักของแอป เลือกบัญชีเงินฝากที่ต้องการดู eStatement เลือกแท็บรายการ และแตะที่ปุ่มดู eStatement ด้านล่าง ตามด้วยเลือกเดือนที่ต้องการดูรายการเดินบัญชี โดยรายการเดินบัญชีจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ ลูกค้า Wealth Banking เข้าหน้าหลักของแอป เลือกเมนูทรัพย์สินตรงด้านล่าง และกดดู eStatement จากนั้นเลือกบัญชีทรัพย์สินที่ต้องการดูรายการเดินบัญชี ตามด้วยเลือกเดือนที่ต้องการดูรายการเดินบัญชี โดยรายการเดินบัญชีจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ และสามารถยกเลิกใบแจ้งหนี้ทางไปรษณีย์แบบกระดาษได้ง่ายๆ ตามวิธีดังนี้ ไปที่หน้าหลักของแอป เลือกบริการที่มุมขวาล่าง แล้วเลือกตั้งค่า Statement จากนั้นเลือกบัญชีทั้งหมดเพื่อยกเลิกใบแจ้งหนี้ทางไปรษณีย์แบบกระดาษและกดบันทึก ยืนยันการทำรายการด้วยรหัส Secure PIN หก หลัก แค่นี้ก็ยกเลิกใบแจ้งหนี้ทางไปรษณีย์แบบกระดาษสำเร็จแล้ว หากมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือสามารถแชทหรือโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ผ่านแอปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง UOB Tomorrow ให้คุณจัดการเรื่องเงินง่าย ครบจบในแอปเดียว